สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี้อีสานครับ มื้อนี้บ่ได้เลาะเด้อพี่น้องมื้อนี้มา มาทำงานครับมาทำหน้าที่หลักเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเบิ่งหม่องนี้อีสานจากเที่ยนี่ครับอาชีพตัดอ้อยรับจ้างพี่น้องครับนี่มาเบิ่ง มื้อนี้ก็เป็นปีพศศักราชใหม่เนาะครับของฤดูตัดอ้อย เลี้ยวให้เลี้ยวนาเลี้ยวกับเพิ่นก็สิภาคอีสานแถวนี้เพิ่นสิมี พืชชนิดนี้แหละครับที่เป็นพืชเศรษฐกิจครับคือตัดอ้อยครับปีนี้นะพี่น้อง หนึ่งในหั่นกับหมองนี้อีสานนี่ก็ได้มารับจ้างตัดอ้อยคือเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นว่าปีนี้อ้อยราคาดีว่าซั่นครับเบิ่งเพิ่นพามาหมุนป่าตัดด้วยพี่น้องป่ะ ส่วนสิได้แต่ละกองพี่น้องจากว่าหญ้าคอมมิวนิสต์หรือหญ้าขมงครับป่ะหญ้าคาก็พอหญ้าคา เพิ่นได้ตัดเป็นกองครับกองละห้าสิบลำว่าซั่นพี่น้อง นี่ครับนี่นี่เพิ่นโดยประมาณเนาะครับเพิ่นว่าห้าสิบลำนี่ครับกองหนึ่ง อ้อยอยู่ใส่กระมวลไปหาตัดเอาของเสียพี่น้องเบิ่งหน้าอ้อย เพราะว่าปีว่างหันมันแรงหลายเนาะครับ หญ้ามันก็เลยงามงาม นี่มาเบิ่งเซียนนี่ครับเซียนประจำทีมงาน มื้อนี้คนงานมาหลายอยู่ครับหกเจ็ดคนแต่ว่าหากันบ่พอ พ่อแต่เซียนสุรชัยเนี่ยครับเนี่ยมื้อนี้
เต็มยศแท้
นี่ เซียนชัยกำลังตัดครับนี่ครับเบิ่งสภาพอ้อย ตัดกันสดๆปะนะพี่น้องเพิ่นว่าปีเนี่ยครับเนี่ย บอกครับเบิ่งเบิ่งหน้าอ้อยเด้อพี่น้องพาไปย่างเบิ่ง ขายครับย่างเบิ่ง อันนี้นี่อันนี้บ่แม่นกองเดียวเด้ครับนี่หลายกองเด้เนี่ยเห็นบ่สุรชัย อันนี้เพิ่นนับจากกองสุรชัย นี่ครับเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับนี่ กองละประมาณห้าสิบลำ หมองนี้อีสานก็พักยกแล้วพี่น้องตัดได้แล้ว สี่กอง นี่ครับนี่เถ่าแก่นี่ครับเถ่าแก่ก็ได้ตัดคือกันครับปีเนี่ยคนงานเสียเบิด <laughs> เถ่าแก่ได้ตัดอ้อยครับลูกน้องเสียไปใส่บัวปีเนี่ยครับผัว
ลูกน้องตัด
นี่ครับสิพายางเบิ้งอ้อยเดี๋ยวพี่น้องนี่อ้อยสมบัติทันได้ตัด เพิ่นลงมือมาหลายมือแล้วครับฤดู ปีหกสามทับหกสี่แล้วพี่น้องปีเนี่ย ตัดมือใดก็จี ตัดปีใดก็จีมาไทยพี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่เพิ่นตัดมาหลายมือแล้วเพิ่นแล้วไปแปลงหนึ่ง อย่างอีกแปลงหนึ่งเนี่ย ได้หมุนหาอ้อยไปพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่างงานก็มาตัดซอยกันเด้อเนี่ยม้วนกุ๊บอย่า ผัวครับผัว อันนั้นอันนั้นนั่นเสียนแดงครับพี่น้องเซียนประจำทีมงานอีกผู้หนึ่งเนี่ยพี่ <laughs> ให้สิพาไปเบิ้งเซียนแดงครับ เขาสิตัดแบบไรเซียนกันอ้อยจังแต่พี่น้องเบิ้งดูว่า ปลาหญ้าขายได้ครับเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง โอ้ยปลาหญ้าคายไหมพี่น้อง ตัดอ้อยไปกันระแวงไปเลยครับกันมันหกปันเนี่ยเบิ่ง นี่ครับพาเบิ่งเซียนแดง เอาเสียนแดงกำลังตัดแล้วเสียนแดงหวัดดีครับ นี่ครับ ได้จากกองแล้วเสียนแดงมื้อเนี่ย
หกสิบแล้ว
ปาดเสียนแดงตัดชั่วโมงหนึ่งได้หกสิบแล้วแม่พี่น้อง เพิ่งรู้ป่ะ ห้อยอยู่ใส่กระมวลไปแต่พุทธพื้นครับสถานการณ์แบบจ่าพี่น้องเบิ่งเอา มวนกบ เอาเบิ่งเสียนแดงครับเบิ่งป่ะ สาวไว้ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยเห็นเพิ่นตัดอ้อยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เลาะหาคลิปค้าตัดแต่อ้อย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆซ้ำนี่ล่ะครับผู้ใดมักก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ